ก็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 ใช้ได้อยู่นะ โอเคนะครับก่อนอื่นต้องขอแบบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับเนี่ยอือตอนนี้ก็เราก็มาพบกับเกม Hitman ที เอ็ม Absolution เองครับ อือหือนะครับใกล้จะจบแล้วล่ะอุ้ยสุดยอดนะ โอ้สกอร์สอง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 ล้านกว่าเอง <laughs> ก็ก็ใช้ได้นะครับ โอเค มา มามาเล่นกันเลยนะครับ อ่าโอ้โหพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ พวกตัวใหญ่ผมไม่ค่อยสนใจเรื่อง unlock นี้หรอกนะ ก็เล่นเล่นไปอ่ะ นะครับ ไป เราจะมาเล่นกันเลยนะครับนะอีกแค่สองด่านเท่านั้น อีกสองด่านเท่านั้น เราจะไปจัดการเบรกเดกเตอร์กันเลย เยี่ยม เข้าเลยแล้วกัน เดี๋ยว ยาคุ โอเค เรียบร้อย อ่า เข้าเลย ทำไมบรรยากาศมันวังเวงจุงเบย อืม เฮ้ย นี่มัน พี่เจนเรา ไอ้นายน่ะ เออ นายเดินหล่อไปนะบางทีนะ โอ้นี่มันซิลเวอร์บอลเลอร์ เฮ้ย ฉากในตำนานชัดๆ ฉากนี้นี่มัน เอ้ย เออ เออ ก้าวไปอย่างเงียบๆ แล้วก็ไม่มีใครเห็นอะ ให้ตายสิหุยเยส เฮ้ย อืม ใช้ครับเลยนี่ โอ้โห เมื่อกี้อัดไปแล้วครับรอบนึง มันมันมีปัญหา โอ้โหฟะไอโปรแกรมไอแฟบเนี่ย โปรแกรมแฟบเนี่ย มีปัญหา มันเลยแบบจุดๆเลยครับ เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไรครับงั้นเราเล่นเลยกัน เมื่ <laughs> อกี้ก็เล่นได้ถึงแค่นี้แหละ ไม่ได้ไปไกลหรอกครับเนี่ย เมื่อกี้ก็เออลืมกดอัดตรงนั้นด้วย ตรงนั้นที่มันเป็นเขาดาวไอ้นั่นน่ะ ชื่อตอนนะครับ แต่มันก็ไม่ให้ โอเค ก่อนอื่นเราต้อง เอ้ย เราเป็นคนดีเพื่อนแอะ อ่า ค่อยๆกำจัดหลักฐาน โอเค move it โอเค โอเค ลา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 อืม โอ้โห ทุกคนครับ โอ้โห คือฉากเนี้ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาดาวสมชื่อเลยเอ้ยมันเอออืมหันมาคุยกันเหรอ เขาดาวสมชื่อเลยครับ ดูดิ เวลาเนี่ย มุมขวา ขวาบนครับ อืม เห็นนะ นั่นอะไรวะเนี่ย อืม ผมเจอของเล่นเด็ดๆครับ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อคน คน คนนึกว่าอะไร ตรงนั้น เหลืองๆอ่ะ โอ้โห สี่นาทีทุกคนครับ โห ไม่ทันว่ะ เฮ้ยไปเจอต้องรีบยิงต้องรีบยิง โอ้เฮ้ยทำไมอ่ะ อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอเคโอเค อ่ามาสงสัยมาสงสัยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเหรอเอ้ยไม่รู้สินะ เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันหันไปแล้วมันหันไปแล้ว ตูขึ้นครับตูขึ้น อืออู้ข้างบนนี้ โอ้โห checkpoint checkpoint เลย โอ้โหด่านนี้เนี่ยต้องใช้ instinct อย่างหนักหน่วงครับ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บหลบ แล้วเขาดาวด้วยนะเฮ้ยสามนาทีครึ่งเออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ยไงไงไงเจอแล้วเจอแล้วเอ๊ะ คีย์การ์ด ถูกจะหาจากไหนครับพี่ฮะอุ้ยเอ๊ะนั่นหันอยู่ ผมก็จะหาทางไปไอ้ตรงนั้นนะผมว่าสงสัยตรงนั้นอยู่น่าจะปีนได้ ถึงปีนลงนะครับแต่เราไม่ไม่เราจะไม่เสียเวลาเราต้องรีบเดี๋ยวนะเราฆ่าคนไปคนหนึ่งใช่ป่ะเราฆ่าใครวะ อ๋อตรงนั้นไอ้มันอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้คนหนึ่ง แอะ เออฝากลูกเมียข้าด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้นั่นปืนแล้วนะเฮ้ยอืมมีชุดให้เปลี่ยนต้องเปลี่ยน นะโอ้ยเดี๋ยวดูสินี่มีอะไรบ้าง อ่าโอ้ยบ้าละไปดีกว่าเอ้ยอย่าหันอย่าหันจ้าหันอย่าหันอย่าหันเอ้ยตรงนั้นไงตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันมีอะไรไหม ทำไมด่านมันง่ายอย่างงี้วะเนี่ย เฮ้ยมันหันทางไหนอะหันทางนี้เหรอ เอาค่อยๆไปแล้วกันอู้ระเบิดหรือเปล่า ระเบิดหรือเปล่าครับ มองไม่เห็นทางอะ มองเลยเลยไม่รู้ว่ามันหันไปทางไหนบ้างอะ อืมเดี๋ยวดูกันผมผมขอดูกัน ตรงนี้ระเบิดตรงนั้นทางไปโอ้โห เดี๋ยวนะ นี่ระเบิด ตรงนี้มันหันทางนี้ ไปเลยแล้วกัน ไม่ไหวละ เออ ตรงนี้แหละ โอเคต้องรีบไปแล้วครับ มันจะไปทางไหนวะ เฮ้ยอย่าโดนนะเว้ยอย่าโดนนะเว้ยอืออย่าโดนนะเว้ยเฮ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 ้ยโอ้โอเคนั่นแหละเอ๊ะ อ่า ไปเลยครับไปเลยครับ เออมันน่าจะมีทางง่ายกว่านี้เนี่ยผมว่าแต่เราแต่เราไม่รู้เองแหละ ลงไปเลยไม่มีละไม่มีใครอยู่ละ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะ มันมีคนอยู่แต่ไม่เป็นไรปล่อยไป มีรถมีไฮด้วยไฮทำไมครับตรงนั้นก็ไม่มีใครแล้ว อ่ะคีย์การ์ด ถ้วยกาแฟ ก็ทำอะไรเนี่ยโอเค ทันอยู่มั้งอ้าว อ้าว เอ้ยเมื่อกี้อะไรวะเอ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ ไม่มีทางไปเอ้า ข้างบน อุ้ยข้างหลัง โอ้ ขึ้นทางไหนอะ เอ้ยอุ๊ย อุ้ยเกือบ เฮ้ยเพื่อนอะเราจะขึ้นทางไหนอะ เอ้ยทุกคนครับไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก เอ้ยไว้ทางนั้นวะนี่แค่มาเอาของ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปรีบไปโหเฮ้ยผมว่าไม่ผ่านชัวร์ว่ะด่านเนี้ยอย่างเงี้ยมันต้องเล่นหลายรอบไม่ใช่เล่นแค่รอบเดียว โอเค ไปต่อไปต่อหืมเกือบโดนแล้วไหมล่ะ ไอ้ยาเสียงใครเหรอใครร้องเหรอไม่เป็นไรป๋ามาแล้ว ป๋ามาสู้กับเออ เอ้ยเออโอ้โห เร็ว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 อืม อืมพี่ครับทำไมพี่ต้องตั้งระเบิดไว้อย่างเยอะอย่าอย่าอย่าระเบิดแกระเบิดอย่าอย่าหยุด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  ตรงนั้นมีทางไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 วเลยตรงนู้นป่ะตรงนู้นป่ะตรงนี้เปล่าไม่ใช่ดิตรงนู้นตรงนู้นเร็วเร็วเร็วสามสิบวิเร็วเร็วดิเฮ้ยอือเฮ้ยเร็วเร็วเอเจนต์เราแต่ช้าเดี๋ยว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 ตรงนี้ปีนไม่ได้ตรงนี้ปีนไม่ได้เร็ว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 อุ้ย เอ้ย นี่ไงโอ้โหไม่ไม่เห็น อืม เอื้อแอะแอะแอะ จบ มองมองอืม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  แค่นี้ แค่นี้ เขาดาว ขอบคุณครับ เดี๋ยวไอ้ของพวกนี้ผมจะไปหาได้ไงครับในเมื่อมันเขาดาวสักขนาดนั้นคุณพี่มีจะมีเวลาหาไปหาเหรอครับเนี่ย นะครับ เออเอ้ยจบแล้วเหรองั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเฮ้ยเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเฮ้ยเราช่วยวิคตอเรียได้แล้วเว้ยฆ่าไอ้เบคดิกเตอร์ได้แล้วเว้ยเยี่ยมมานะครับโอเคนะครับเอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอ่ะ Evidence Collector ผู้หาไม่เจอหรอกอ่ะนะครับไปละบ๊ายบายอ่ะ อืมลืมกินข้าวฮะ